ข้อหนึ่ง ข้อใดไม่มีคำสรรพนาม กอไก่ บ้านนี้ไม่มีคนไทย ขอไข่ เขาชอบไปวิ่งตอนเช้า คอควาย ใครๆก็ชอบร้านนี้ทั้งนั้น งองู ห้องที่ใหญ่สุดเป็นของป หก เรามาทบทวนคำสรรพนามกันก่อนค่ะเด็กๆ คำสรรพนามคือคำที่ใช้แทนคำนาม และเป็นคำที่เข้าใจกันระหว่างผู้พูดและผู้ฟัง ช่วยไม่ให้ต้องพูดคำนามซ้ำๆ ซึ่งแบ่งออกเป็นหกชนิด ดังนี้ หนึ่ง บุรุษสรรพนาม คือสรรพนามที่ใช้แทนผู้พูด ผู้ที่พูดด้วย และผู้ที่กล่าวถึง แบ่งออกเป็นสามชนิดคือ สรรพนามบุรุษที่หนึ่ง ใช้แทนผู้พูด เช่นคำว่าผม คำว่าฉัน คำว่าข้าพเจ้า สรรพนามบุรุษที่สอง ใช้แทนผู้ที่พูดด้วยหรือผู้ฟัง เช่น เธอ คุณ ท่าน พวก สาม สรรพนามบุรุษที่สาม ใช้แทนผู้ที่กล่าวถึง เช่น เขา พวกเขา มัน ท่าน สรรพนามชนิดที่สองนะคะ คือประพันธสรรพนาม คือสรรพนามที่ใช้แทนคำนาม และใช้เชื่อมประโยค ทำให้ประโยคสัมพันธ์กัน ได้แก่คำว่า ที่ ซึ่ง อัน ผู้ค่ะ สาม นิยมสรรพนาม คือสรรพนามที่ใช้ชี้เฉพาะ เจาะจง หรือบอกให้ผู้พูดพูดกับผู้ฟังให้เข้าใจตรงกัน ได้แก่คำว่า นี่ นั่น โน่น นี้ นั้น โน้นค่ะ สี่ อนิยมสรรพนาม คือสรรพนามที่ใช้บอกความไม่ชี้เฉพาะเจาะจง ได้แก่คำว่า อะไร ใคร ไหน ใด ห้า ปุจฉาสรรพนาม คือสรรพนามที่เป็นคำถาม เช่น อะไร ใคร ที่ไหน ผู้ใด สิ่งใด อันใด และสรรพนามชนิดสุดท้ายค่ะ วิภาคสรรพนาม คือสรรพนามที่แสดงให้เห็นว่าคำนามนั้นแยกออกเป็นส่วนๆได้ ได้แก่คำว่าต่าง คำว่าบ้าง คำว่ากันค่ะ กลับมาดูที่คำถามข้อที่หนึ่งค่ะ ถามว่าข้อใดไม่มีคำสรรพนาม เรามาพิจารณากันเป็นข้อๆไปเลยนะคะ บ้านนี้ไม่มีคนไทย มีคำนามคือคำว่าบ้าน และคำว่าคนไทย ข้อนี้ไม่มีคำสรรพนามนะคะ มาดูที่ข้อขอไข่ค่ะ เขาชอบไปวิ่งตอนเช้า คำว่าเขาเป็นบุรุษสรรพนาม ข้อคอควายค่ะ ใครๆก็ชอบร้านนี้ทั้งนั้น คำว่าใครๆเป็นอนิยมสรรพนาม ข้ององู ห้องที่ใหญ่สุดเป็นของป หก คำว่าที่เป็นประพันธสรรพนามค่ะ จากโจทย์ที่ถามว่าข้อใดไม่มีคำสรรพนามนะคะ คำตอบคือข้อกอไก่ค่ะ มีคำว่าบ้านกับคำว่าคนไทยเป็นคำนาม ไม่ใช่คำสรรพนามค่ะ ข้อสอง ข้อใดใช้สรรพนามบุรุษที่สองกอไก่ หล่อนคงไม่มาหรอก เราไปกันเถอะ ขอไข่ เธอจะไปทานข้าวกับฉันไหม คอควาย ผมไม่ชอบดื่มกาแฟ งองู ใครจะไม่นอนดึก มาพิจารณาคำตอบกันนะคะ ข้อกอไก่ คำว่าหล่อน เป็นสรรพนามบุรุษที่สาม ส่วนคำว่าเรา เป็นสรรพนามบุรุษที่หนึ่งค่ะ ข้อขอไข่ คำว่าเธอ เป็นสรรพนามบุรุษที่สอง ข้อคอควาย คำว่าผม เป็นสรรพนามบุรุษที่หนึ่ง ข้ององู คำว่าใคร ไม่ใช่บุรุษสรรพนาม จากคำถามที่ว่าข้อใดใช้สรรพนามบุรุษที่สองนะคะ คำตอบจึงคือข้อขอไข่ค่ะ เธอจะไปทานข้าวกับฉันไหม คำว่าเธอเป็นสรรพนามบุรุษที่สองค่ะ ข้อสาม ข้อใดใช้อนิยมสรรพนามกอไก่ ใครมาส่งเธอที่โรงเรียน ขอไข่ เธอกินอะไรตอนเช้า คอควาย เขาชอบไปเที่ยวที่ไหน งองู ใครๆก็ชอบดูหนังที่นี่ มาพิจารณาคำตอบเป็นข้อๆไปเลยค่ะเด็กๆ ข้อกอไก่ ใครมาส่งเธอที่โรงเรียน คำว่าใครเป็นคำถามใช่ไหมคะ ฉะนั้นเป็นปุจฉาสรรพนามค่ะ ข้อขอไข่ เธอกินอะไรตอนเช้า คำว่าอะไรเป็นคำถาม ก็เป็นปุจฉาสรรพนามค่ะ ข้อคอควาย เขาชอบไปเที่ยวที่ไหน คำว่าที่ไหน เป็นคำถาม เป็นปุจฉาสรรพนามนะคะ ข้ององู ใครๆก็ชอบดูหนังที่นี่ ใครๆเป็นสรรพนามไม่ชี้เฉพาะนะคะ หรือเป็นอนิยมสรรพนามค่ะ คำตอบของข้อที่สามคือข้ององูค่ะ ข้อสี่ ข้อใดไม่ใช่บุรุษสรรพนามกอไก่ เรา ขอไข่ เธอ คอควาย ใคร งองู ข้าพเจ้า คำตอบของข้อนี้เด็กๆว่าข้อไหนคะ คำตอบของข้อนี้คือข้อคอควายค่ะ เป็นคำสรรพนามที่เป็นคำถาม หรือปุจฉาสรรพนาม ส่วนในข้อกอไก่ ขอไข่ และงองู คำว่าเรา คำว่าเธอ คำว่าข้าพเจ้า เป็นคำบุรุษสรรพนามทั้งหมดค่ะ ข้อห้า ข้อใดไม่ใช่ปุจฉาสรรพนามกอไก่ ใครจะไปต่างจังหวัดพรุ่งนี้ ขอไข่ อะไรอะไรก็ไม่ชอบสักอย่าง คอควาย เธอจะไปทำอะไรที่ขอนแก่น งองู นักฟุตบอลเตะบอลกันอยู่ที่ไหน พิจารณาคำตอบกันค่ะเด็กๆ ข้อนี้เด็กๆตอบข้อไหนคะ คำตอบของข้อที่ห้านะคะ คือข้อขอไข่ค่ะ อะไรอะไรก็ไม่ชอบสักอย่าง คำว่าอะไรอะไรในตัวเลือกนี้ ไม่ใช่คำถามที่ต้องการคำตอบนะคะ ดังนั้นจึงไม่จัดเป็นปุจฉาสรรพนาม แต่เป็นสรรพนามที่ไม่ชี้เฉพาะ เรียกว่าอนิยมสรรพนามค่ะ ส่วนข้อกอไก่ ใครจะไปต่างจังหวัดพรุ่งนี้ มีคำสรรพนามที่เป็นคำถาม หรือปุจฉาสรรพนาม คือคำว่าใครค่ะ ข้อคอควาย เธอไปทำอะไรที่ขอนแก่น มีปุจฉาสรรพนามคือคำว่าอะไร ข้ององู นักฟุตบอลเตะบอลกันอยู่ที่ไหน มีปุจฉาสรรพนามคือคำว่าที่ไหนนั่นเองค่ะ ข้อหก ข้อใดมีสกรรมกริยา กอไก่ เขาสูงเท่าพี่ ขอไข่ เขาวิ่งตอนเช้า คอควาย ฉันเห็นเขาอยู่ในบ้าน งองู ฝนตกตอนเย็นทุกวัน เรามาดูที่ข้อกอไก่กันเลยค่ะ เขาสูงเท่าพี่ คำว่าเท่าเป็นคำกริยาที่ต้องการส่วนเติมเต็ม ข้อขอไข่ เขาวิ่งตอนเช้า คำว่าวิ่ง เป็นคำกริยาที่ไม่ต้องมีกรรมมารองรับ ข้อคอควาย ฉันเห็นเขาอยู่ในบ้าน คำว่าเห็นต้องมีกรรมมารองรับ จึงเรียกว่าสกรรมกริยาค่ะ ข้ององู ฝนตกตอนเย็นทุกวัน คำว่าตก เป็นคำกริยาที่ไม่ต้องมีกรรมมารับค่ะ คำตอบของข้อหกนะคะ คือข้อคอควายค่ะ คำว่าเห็นต้องมีกรรมมารองรับจึงเรียกว่าสกรรมกริยาค่ะ ข้อเจ็ด คำกริยาในข้อใดไม่จำเป็นต้องมีกรรมมารองรับ กอไก่ นกบิน ขอไข่ พี่ซักผ้า คอควาย พ่อล้างรถ งองู น้องดื่มน้ำ มาดูที่ข้อกอไก่กันก่อนค่ะ นกบิน คำว่าบิน ไม่ต้องมีกรรมมารองรับ จัดเป็นอกรรมกริยาค่ะ ข้อขอไข่ พี่ซักผ้า คำว่าซัก มีกรรมคือผ้า ข้อขอควาย พ่อล้างรถ คำว่าล้าง มีกรรมมารับคือคำว่ารถ ข้ององู น้องดื่มน้ำ คำว่าดื่ม มีกรรมมารับคือคำว่าน้ำค่ะ ฉะนั้นจากโจทย์ที่ถามว่าคำกริยาในข้อใดไม่จำเป็นต้องมีกรรมมารองรับ คำตอบคือข้อกอไก่ค่ะ นกบิน คำว่าบินไม่ต้องมีกรรมมารองรับค่ะ จัดเป็นอกรรมกริยา ข้อแปด จากประโยค แมวขโมยปลาที่แม่ซื้อมา มีคำกริยากี่คำ กอไก่หนึ่งคำ ขอไข่สองคำ คอควายสามคำ งองูสี่คำ เด็กๆว่ามีทั้งหมดกี่คำคะ มาดูประโยคไปพร้อมๆกันเลยนะคะ คำที่เป็นคำกริยา มีคำว่า ขโมย คำว่าซื้อ คำว่ามาค่ะ คำตอบของข้อนี้คือข้อคอควายค่ะ มีทั้งหมดสามคำ ข้อเก้า ข้อใดมีคำวิเศษมากที่สุด กอไก่ บ้านหลังนี้มีหลายคน ขอไข่ เขาชอบไปวิ่งตอนเช้า คอควาย ห้องที่ใหญ่เป็นของป หก งองู เพื่อนๆทุกคนชอบมาร้านนี้ คำวิเศษที่ปรากฏในข้อกอไก่นะคะกอไก่ตัวเลือกที่ว่าบ้านหลังนี้มีหลายคน มีคำวิเศษคือคำว่านี้ ข้อขอไข่ เขาชอบไปวิ่งตอนเช้า มีคำวิเศษคือคำว่าตอนเช้า ข้อคอควาย ห้องที่ใหญ่เป็นของป หก มีคำวิเศษคือคำว่าใหญ่ค่ะ ข้ององู เพื่อนๆทุกคนชอบมาร้านนี้ มีคำวิเศษคือคำว่าทุกคน และคำว่านี้ คำถามที่ว่าข้อใดมีคำวิเศษมากที่สุด คำตอบจึงคือข้ององูค่ะ มีสองคำ ส่วนข้อกอไก่ ขอไข่ และคอควาย มีหนึ่งคำค่ะ ข้อสิบ ข้อใดมีคำบุพบท กอไก่ เรากินข้าวเช้าด้วยกัน ขอไข่ เช้านี้อากาศแจ่มใส คอควาย เขาไปวิ่งตั้งแต่เช้า งองู เขาตื่นแต่เช้า ก่อนอื่นเรามาทบทวนในเรื่องของคำบุพบทกันก่อนนะคะ คำบุพบทคือคำที่ใช้เชื่อมคำเพื่อแสดงความสัมพันธ์ระหว่างคำหรือกลุ่มคำ คำบุพบทจะนำหน้าคำนาม คำสรรพนาม คำกริยา หรือคำวิเศษค่ะ ข้อสิบที่ถามว่าข้อใดมีคำบุพบท คำตอบคือข้อคอควายค่ะ คือคำว่า ตั้งแต่ เขาไปวิ่งตั้งแต่เช้า คือคำบุพบทบอกเวลานะคะ ข้อสิบเอ็ด ข้อใดมีคำบุพบทบอกความเป็นเจ้าของ กอไก่ ใครทำอาหารจานนี้ ขอไข่ อาหารจานนี้ใครทำ คอควาย ใครๆก็ชอบของหวาน งองู อาหารจานนี้เป็นของใคร คำตอบข้อนี้คือข้ององูนะคะ อาหารจานนี้เป็นของใคร สังเกตได้จากคำว่าของค่ะ แต่ในส่วนตัวเลือกที่สามที่คำว่าเป็นของหวาน เป็นคำนาม ไม่ใช่คำบุพบทนะคะ สิบสอง ข้อใดไม่มีคำบุพบทบอกเวลา กอไก่ แม่ไม่ชอบของหวานของร้านนี้ ขอไข่ แม่มาร้านนี้ก่อนห้าโมง คอควาย ฝนตกตั้งแต่ห้าโมงเย็น งองู ผมนอนหลังสองทุ่ม ข้อที่ไม่มีคำบุพบทบอกเวลาคือข้อกอไก่ค่ะ แม่ไม่ชอบของหวานของร้านนี้ ในส่วนข้อขอไข่ มีคำว่าก่อนเป็นคำบุพบทบอกเวลาค่ะ ตามด้วยเวลาห้าโมง ข้อคอควาย มีคำว่าตั้งแต่เป็นคำบุพบทบอกเวลาค่ะ ตามด้วยเวลาห้าโมงเย็น ส่วนข้ององู มีคำว่าหลัง เป็นบุพบทบอกเวลา ตามด้วยเวลาสองทุ่มค่ะ ข้อ สิบสาม จากประโยค เรามาโรงเรียนตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า ข้อใดเป็นคำบุพบท กอไก่ เรา ขอไข่มา คอควายตั้งแต่ งองู โรงเรียน มาดูที่ข้อกอไก่ค่ะ คำว่าเราเป็นคำบุพบทไหมคะ ไม่ใช่นะคะ คำว่าเราเป็นคำสรรพนาม ข้อขอไข่ คำว่ามา เป็นคำกริยา ข้อคอควาย คำว่าตั้งแต่ เป็นคำบุพบทบอกเวลา และข้ององู คำว่าโรงเรียน เป็นคำนาม ข้อ สิบสาม เราตอบข้อ ข้อไหนคะ ข้อคอควายนะคะ คำว่าตั้งแต่ค่ะ เป็นคำบุพบทบอกเวลา ข้อ สิบสี่ ข้อใดมีคำสันธาน เชื่อมใจความที่คล้อยตามกัน กอไก่ เธอจะสั่งส้มตำหรือข้าวผัด ขอไข่ ฝนตกหนักมากจึงเกิดน้ำท่วม คอควาย เขาไปทำงานแล้วก็ไปพบเพื่อน งองู แม่ชอบกินกุ้ง แต่พ่อชอบกินปลาหมึก มาพิจารณาคำตอบพร้อมๆกันค่ะเด็กๆ ข้อกอไก่ เธอจะสั่งส้มตำหรือข้าวผัด คำว่าหรือเชื่อมใจความให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งใช่ไหมคะ ข้อขอไข่ ฝนตกหนักมากจึงเกิดน้ำท่วม เชื่อมใจความเป็นเหตุเป็นผลกันนะคะ ข้อคอควาย เขาไปทำงานแล้วก็ไปพบเพื่อน คำว่าแล้วก็เป็นคำสันธานที่เชื่อมใจความและคล้อยตามกันค่ะ ข้ององู แม่ชอบกินกุ้ง แต่พ่อชอบกินปลาหมึก เชื่อมใจความขัดแย้งกันนะคะ ข้อนี้คำตอบข้อ สิบสี่ ที่โจทย์ถามว่า ข้อใดมีคำสันธาน เชื่อมใจความที่คล้อยตามกัน คำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้คือข้อคอควายค่ะ ข้อ สิบห้า ข้อใดมีคำสันธานเชื่อมใจความที่ขัดแย้งกัน กอไก่ ฉันอยากกินอาหารทะเล แต่ฉันแพ้ ขอไข่ เขาน้ำหนักขึ้นเพราะเขากินเยอะ คอควาย คุณอยากไปอเมริกาหรืออังกฤษ งองู ฉันกับเพื่อนไปดูหนังตอนค่ำ มาดูการพิจารณาคำตอบค่ะ ฉันอยากกินอาหารทะเล แต่ฉันแพ้ คำว่าแต่เป็นคำสันธาน เชื่อมใจความที่ขัดแย้งกันนะคะ ข้อขอไข่ เขาน้ำหนักขึ้น เพราะเขากินเยอะ คำว่าเพราะเชื่อมใจความที่เป็นเหตุเป็นผลกันค่ะ ข้อคอควาย คุณอยากไปอเมริกาหรืออังกฤษ ข้อนี้นะคะ คำว่าหรือเชื่อมใจความที่ให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งค่ะ ข้ององู ฉันกับเพื่อนไปดูหนังตอนค่ำ คำว่ากับเชื่อมใจความที่คล้อยตามกันค่ะ คำตอบของข้อนี้คือข้อกอไก่นะคะ มีคำว่าแต่เป็นคำสันธาน เชื่อมใจความที่ขัดแย้งกันค่ะ ข้อ สิบหก ข้อใดมีคำสันธานเชื่อมใจความที่ให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งกอไก่ พ่อกับแม่ชอบร้านนี้ ขอไข่ เธออยากเรียนห้องเรียนนี้หรือห้องโน้น คอควาย ผมตื่นสายก็เลยต้องรีบไปโรงเรียน งองู เขาตั้งใจเรียนมาก แต่ก็ยังไม่เข้าใจ มาดูที่ข้อกอไก่ค่ะ พ่อกับแม่ชอบร้านนี้ เชื่อมใจความที่คล้อยตามกันนะคะ มีคำว่ากับ ข้อขอไข่ เธออยากเรียนห้องนี้หรือห้องโน้น คำว่าหรือเป็นคำสันธานเชื่อมใจความที่ให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งใช่ไหมคะ ข้อคอควาย ผมตื่นสายก็เลยต้องรีบไปโรงเรียน มีคำว่าก็เลย เชื่อมใจความที่เป็นเหตุเป็นผลกัน ข้ององู เขาตั้งใจเรียนมาก แต่ก็ยังไม่เข้าใจ มีคำว่าแต่ เชื่อมใจความที่ขัดแย้งกันค่ะ คำตอบของข้อนี้คือข้อขอไข่ค่ะ ข้อ สิบแปด คำใดต่อไปนี้ไม่ใช่คำสันธาน กอไก่ กับ ขอไข่ แต่ คอควาย หรือไม่ก็ งองู สำหรับ มาดูแนวคำตอบของข้อนี้กันค่ะ ข้อกอไก่ คำว่ากับ เป็นได้ทั้งคำบุพบท และคำสันธาน ถ้าเป็นคำสันธานจะทำหน้าที่เหมือนกับคำว่าและ เช่น พี่กับน้องฟังเพลง พี่และน้องฟังเพลง ข้อขอไข่คำว่าแต่ แต่เป็นคำสันธาน เชื่อมใจความที่ขัดแย้งกันนะคะ ข้อคอควาย หรือไม่ก็ หรือไม่ก็เป็นคำสันธาน เชื่อมใจความที่ให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งค่ะ ข้ององูคำว่าสำหรับ เป็นคำบุพบทค่ะ ข้อแปดตอบข้ององูนะคะ ข้อ สิบแปด ข้อใดเป็นคำมูลทุกคำ กอไก่ บะหมี่ นาฬิกา ขอไข่ ขรุขระ พ่อครัว คอควาย สกปรก รวบรวม งองู ของหวาน แม่บ้าน สำหรับข้อนี้นะคะที่ถามว่าข้อใดเป็นคำมูลทุกคำ คำตอบคือข้อกอไก่ค่ะ บะหมี่ และนาฬิกา ส่วนตัวเลือกข้ออื่นๆก็จะมีคำผสมอยู่ด้วยค่ะ ข้อ สิบเก้า ข้อใดไม่ใช่คำมูล กอไก่ กระเป๋า มหาวิทยาลัย ขอไข่ สะดุด กระหยิ่ม คอควาย แก้วน้ำ น้ำพริก งองู วิทยุ กระต่าย ข้อที่ไม่ใช่คำมูลนะคะ คือคำว่า แก้วน้ำ น้ำพริกค่ะ เพราะว่าเป็นคำผสม ข้อ ยี่สิบ ยังอยู่ที่คำมูลนะคะ โจทย์ถามว่าข้อใดไม่ใช่คำมูลกอไก่ กระต่าย เครื่องซักผ้า ขอไข่ ช่างประปา สะดุด คอควาย การไฟฟ้า ตะไคร้ งองู ใหญ่โต นักเลง เด็กๆพิจารณาข้อตัวเลือกทั้งสี่ข้อแล้ว เด็กๆคิดว่าข้อไหนที่ไม่ใช่คำมูลคะ พิจารณาไปพร้อมกันนะคะ คำว่า กระต่ายเป็นคำมูล เครื่องซักผ้าเป็นคำประสม คำว่าช่างประปาเป็นคำประสม คำว่าสะดุดเป็นคำมูล คำว่าการไฟฟ้าเป็นคำประสม คำว่าตะไคร้เป็นคำมูล ฉะนั้นข้อที่ไม่ใช่คำมูลนะคะ คือข้อ งองูค่ะ ใหญ่โตเป็นคำซ้อน นักเลงเป็นคำผสมค่ะ ข้อ ยี่สิบเอ็ด ข้อใดเป็นคำผสม กอไก่ นาฬิกา ขอไข่ กะละมัง คอควาย มะละกอ งองู รถไฟฟ้า เด็กๆคิดว่าข้อไหนเป็นคำผสมคะ ข้อที่เป็นคำผสมคือคำว่า รถไฟฟ้า เป็นการผสมสามคำใช่ไหมคะ ที่ประกอบไปด้วยคำว่า รถ คำว่าไฟ และคำว่าฟ้า ส่วนข้อกอไก่ ขอไข่ คอควาย คำว่านาฬิกา กะละมัง มะละกอ เป็นคำมูลหลายพยางค์ค่ะ คือเมื่อแยกออกจากกัน แต่ละพยางค์จะไม่มีความหมาย หรือมีความหมายก็เพียงแค่บางพยางค์ค่ะ ข้อ ยี่สิบสอง ข้อใดเป็นคำผสมที่เกิดจากคำไทยแท้ทั้งหมด กอไก่ แม่น้ำ ที่ราบ ขอไข่ แม่ยาย ผลไม้ คอควาย ผลผลิต รถเก๋ง งองู รถเมล์ นายตรวจ เรามาพิจารณาคำตอบเป็นข้อๆกันไปเลยนะคะ ข้อ ยี่สิบสอง มาดูที่ข้อกอไก่ค่ะ คำว่าแม่น้ำและที่ราบ เป็นการผสมคำที่เกิดจากคำไทยแท้นะคะ ข้อขอไข่ คำว่าแม่ยาย เป็นการผสมคำที่เกิดจากคำไทยแท้ คำว่าผลไม้ เป็นการผสมคำที่เกิดจากคำไทยและภาษาบาลีสันสกฤตค่ะ ข้อคอควาย คำว่าผลผลิต เป็นการผสมคำที่เกิดจากภาษาพาลีกับภาษาบาลีค่ะ คำว่ารถเก๋ง เป็นการผสมคำที่เกิดจากภาษาบาลี และภาษาจีน ข้ององู คำว่ารถเมล์ เป็นการผสมคำที่เกิดจากภาษาบาลีและภาษาอังกฤษ คำว่านายตรวจ เป็นการผสมคำที่เกิดจากคำไทยและก็คำเขมรค่ะ คำตอบของข้อนี้คือข้อกอไก่นะคะ ข้อ ยี่สิบสาม คำประสมในข้อใดมีคำกริยานำหน้าคำนาม กอไก่ น้ำเสียง ขอไข่ เสื้อคลุม คอควาย เรือนจำ งองู ถ่ายรูป เรามาดูข้อกอไก่กันก่อนค่ะ คำว่าน้ำ เป็นคำนาม คำว่าเสียง เป็นคำนาม ข้อขอไข่ คำว่าเสื้อ เป็นคำนาม คำว่าคลุม เป็นคำกริยา ข้อคอควาย คำว่าเรือน เป็นคำนาม คำว่าจำ เป็นคำกริยา ข้ององู คำว่าถ่าย เป็นคำกริยา คำว่ารูป เป็นคำนาม ฉะนั้นจากโจทย์ที่ถามว่าคำประสมในข้อใดมีคำกริยานำหน้าคำนาม คำตอบคือข้ององูค่ะ คำว่าถ่ายเป็นคำกริยา คำว่ารูปเป็นคำนาม งองูถูกต้องนะคะ ข้อ ยี่สิบสี่ ข้อใดมีคำซ้อนทุกคำ กอไก่ ชั่วดี กู้ยืม ใจคอ ขอไข่ เท็จจริง สวยงาม นาฬิกา คอควาย คัดเลือก ถ้วยชาม ใจเย็น งองู บ้านเมือง อ่อนหวาน ไฟฟ้า เรามาพิจารณาจากข้อกอไก่กันก่อนนะคะ คำว่าชั่วดี กู้ยืม ใจคอ เป็นคำซ้อนเพื่อความหมายทั้งหมดค่ะ ส่วนคำว่านาฬิกา เป็นคำมูลไม่ใช่คำซ้อน คำว่าใจเย็น เป็นคำประสม เพื่อให้เกิดความหมายใหม่ คำว่าไฟฟ้าก็เป็นคำประสมเพื่อให้เกิดความหมายใหม่ค่ะ คำตอบข้อนี้คือข้อกอไก่นะคะ ข้อ ยี่สิบห้า ข้อใดเป็นคำซ้อนเพื่อเสียงทุกคำ กอไก่ โอนเอน ซู่ซ่า ขอไข่ หน้าตา ชั่วดี คอควาย โครมคราม รูปร่าง งองู ขาดเหลือ เสือศาสตร์ มาพิจารณาที่ข้อกอไก่กันก่อนค่ะ คำว่าโอนเอน คำว่าซู่ซ่า เป็นคำซ้อนเพื่อเสียงทั้งคู่นะคะ คำว่าหน้าตา ชั่วดี เป็นคำซ้อนเพื่อความหมาย ข้อคอควาย คำว่ารูปร่าง เป็นคำซ้อนเพื่อความหมายค่ะ ข้ององู คำว่าขาดเหลือ เสื่อศาสตร์ เป็นคำซ้อนเพื่อความหมายค่ะ ข้อ ยี่สิบห้า เราตอบข้อกอไก่นะคะ ซ้อนเพื่อเสียงคือคำว่าโอนเอนแล้วก็ซู่ซ่าค่ะ ข้อ ยี่สิบหก ข้อใดเป็นคำซ้อนทุกคำ กอไก่ แจกจ่าย วอดวาย ขอไข่ ทรัพย์สิน ความสุข คอควาย มั่งมี สุขุม งองู ดินสอ จับจด ข้อ ยี่สิบหก มาดูที่ข้อกอไก่กันก่อนนะคะคำว่าแจกจ่ายคำว่าวอดวายเป็นคำซ้อนทุกคำค่ะ ข้อขอไข่คำว่าทรัพย์สินเป็นคำซ้อน คำว่าความสุขเป็นคำผสม ข้อคอควายมั่งมีเป็นคำซ้อน คำว่าสุขุมเป็นคำมูล ข้ององูคำว่าดินสอเป็นคำมูลและคำว่าจับจด เป็นคำซ้อนค่ะคำตอบของข้อ ยี่สิบหก คือข้อกอไก่ค่ะ ข้อ ยี่สิบเจ็ด ข้อใดใช้ไม้ยมกแทนการซ้ำคำไม่ได้ กอไก่เรื่องแค่นี้กล้วยๆอยู่แล้วขอไข่เขาซื้อหมูมาเป็นกิโลกิโล คอควายลูกๆไม่ยอมกินข้าว งองูเขามีที่ที่บางนา คำตอบข้อ ยี่สิบเจ็ด นะคะคือข้ององูค่ะ เมื่อซ้ำคำแล้วความหมายจะต่างกันใช่ไหมคะคำว่าที่คำแรกหมายถึงที่ดิน คำว่าที่คำที่สองหมายถึงสถานที่ค่ะ ข้อ ยี่สิบแปด คำซ้ำในข้อใดแสดงจำนวนพหูพจน์ กอไก่น้องๆเดินซื้อของที่ห้าง ขอไข่น้องเก็บของเป็นลังๆ คอควายผู้ชายคนนั้นใส่เสื้อสีดำๆงองูพรุ่งนี้เจอกันข้างๆโรงเรียนนะ ข้อ ยี่สิบแปด เด็กๆว่าข้อไหนถูกต้องคะ ข้อ ยี่สิบแปด ที่บอกจำนวนพหูพจน์นะคะคือข้อกอไก่ค่ะน้องๆคือบอกจำนวนน้องหลายคนค่ะ ข้อ ยี่สิบเก้า คำซ้ำในข้อใดความหมายเปลี่ยนไปจากเดิมกอไก่นอนดึกๆไม่ดีต่อสุขภาพขอไข่งานนี้กล้วยๆทำสองวันก็เสร็จแล้วคอควายสายๆเราเจอกันที่ห้างนะ งองูว่างๆเราไปเที่ยวกันนะ คำซ้ำที่ทำให้ความหมายเปลี่ยนไปจากเดิมนะคะคือข้อขอไข่ค่ะคำว่ากล้วยความหมายเดิมคือผลไม้แต่เมื่อเราซ้ำคำเป็นคำว่ากล้วยๆเนี่ยความหมายจะเปลี่ยนไปจะหมายถึงง่ายค่ะ ข้อ สามสิบ คำซ้ำในข้อใดมีความหมายเชิงเปรียบเทียบ กอไก่ อย่าทำงานลวกๆส่งครูนะ ขอไข่ วางบนบนเดี๋ยวมันก็ตกลงมา คอควายผู้ชายอะไรล้อหล่อจริงๆเลย งองูจะทำอะไรก็เสร็จเป็นเรื่องๆนะ คำตอบของข้อ สามสิบ เด็กๆคิดว่าข้อไหนคะ พิจารณาตั้งแต่ข้อกอไก่นะคะ คำว่าลวกๆเป็นคำซ้ำที่มีความหมายเชิงเปรียบเทียบทำอะไรอย่ารีบร้อนผลงานไม่เรียบร้อย ข้อขอไข่บนบน เป็นคำซ้ำที่มีความหมายเน้นหรือเพิ่มน้ำหนักความหมายให้ชัดเจนขึ้น ข้อคอควายจริงๆเป็นคำซ้ำที่มีความหมายเน้นหรือเพิ่มน้ำหนักความหมายให้ชัดเจนขึ้น ข้ององูเรื่องเรื่อง เป็นคำซ้ำที่มีความหมายแสดงการแยกเป็นส่วนๆมักเป็นคำลักษณะนามค่ะ ฉะนั้นข้อ สามสิบ ถามว่าข้อไหนคือคำซ้ำที่มีความหมายเชิงเปรียบเทียบ คำตอบคือข้อกอไก่ค่ะ